น้ำดื่มช้าง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของ Cooking School ของที่นี่นั่นเอง ซึ่งเมื่อสักครู่นี้แหวนแล้วก็เชฟอัมนะคะ ก็ได้ไปจ่ายตลาดซื้อวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นวันนี้เมนูแรกเลยของเรานี่คือเมนูอะไรเอ่ย
ลาบหมูคั่วค่ะ
ทำไมต้องเป็นผักชีฝรั่ง
กลิ่นมันจะหอมกว่าผักชีไทย
อ๋อ
ค่ะกลิ่นมันจะหอมกว่า
หอมกว่า
ใช่ ต้นหอม ก็เหมือนกันค่ะ ทุกอย่างเราจะซอยเล็กๆ
อ
หั่นเล็กๆหืมดเลย
ม
สุดท้ายนะคะ ผักไผ่ ก็เหมือนกันนะคะ ซอยเล็กๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
จากนี้ก็เริ่มขั้นตอนการทำเลยแล้วกัน เราใช้น้ำมันนิดนึงประมาณช้อนโต๊ะเดียวนะคะเราจะไม่ใช้เยอะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
เปิดไฟอ่อนถึงกลาง
น่าสนุกแล้วว่าตื่นเต้น
ทำกันเลยค่ะ
อะไรคะ
ก็
แล้วเราทำไงคะ
ผัดผัดจนเนื้อหมูสุกอะค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ่า น้ำปลา
น้ำปลาช้อนชาเดียวค่ะ
น้ำปลาหนึ่งช้อนชา
กะปิก็ช้อนชาหนึ่งค่ะ อันนี้สำหรับเสิร์ฟหนึ่งที่นะคะ
สำหรับเสิร์ฟหนึ่งที่นะคะกะปิหนึ่งช้อนชา
แล้วก็พริกลาบนี่แล้วแต่ความเผ็ดที่ชอบหมูกับเครื่องปรุงเข้ากันแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ
อ๋อ
ทุกอย่างที่เราซอยไว้ ผัดประมาณสักแป๊บเดียวอะค่ะ ให้พอสลบนิดนึง
จะไหวไหมนี่ ไหว
เห็นไหมคะ
<laughs> หามุมไม่ถูก เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะคะ อ่ะ
ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมโรยหน้า
นี่ ฝีมือแหวนดูดีกว่ายำส้มโอ <laughs> นะเมนูที่สองก็เลย
ค่ะ
นั่นก็คือ
ห่อนึ่งปลาค่ะ
ห่อนึ่งปลานะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
โอเค ค่ะ อย่างแรกเราก็จะหั่นใบชะพูก่อน เราจะไม่หั่นอัน
อ๋อม้วนหางนี้เลย
เล็กค่ะ เราจะหั่นอันใหญ่
อ
เพราะว่าเราถ้าถ้าหั่นอันเล็กเราเอาไปนึ่งอีกมันจะแฉะ
ื ม เหี่ยวแฉะ
ใช่ ส่วนใบมะกรูดนี่มันแข็งเราจะหั่นเล็กๆหน่อย
อืม อืม เอาต้องฉีกก้านออกก่อน
ต้องเอาก้านออกก่อนเพราะก้านมันจะแข็ง
อืม
โอเคต่อไปเป็นมะเขือผ่าสีอะค่ะเพราะว่าเราเอาไปนึ่งเราไม่ต้องคั่วต่อไปลงมือทำเลยน้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ
อื ม อ่า น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะ โอเค
เครื่องพริกแกงจะเป็นน้ำพริกแกงเผ็ดจะหอมเครื่องเทศแล้วก็เผ็ดนิดนึงอาจจะใช้ประมาณช้อนโต๊ะผัดจนกลิ่นหอมอะค่ะ โอเคหลังจากนี้มันจะเริ่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะใส่น้ำเปล่านิดนึง
นี่ครึ่งกระบวยไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะใส่ไปเลย ผัดจนพริกแกงกับผักเข้ากันนะคะอืมหลังจากนั้นเราจะใส่ปลา อ่า ใส่ปลาเสร็จแล้วเราจะน้ำปลาจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลา
ค่ะ ข้าวคั่วก็ช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ แม่แขวนอ่าหยิบมือเดียวหลังจากนั้นเราจะนึ่งด้วยใบตอง
อืม
เราจะนึ่งประมาณสิบนาทีค่ะ
สิบนาทีเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้ว
ใช่
หอมมากเลยกระเจี๊ยบค่ะ
ห่อนึ่งปลา
นี่ห่อนึ่งปลานะคะ
ปลาก่อนเลย
อือหือ อืมอร่อยอืม
จะหอมอ่าเครื่องเทศ
อืม หอม หอมมากคุณผู้ชมรสชาติมันแบบว่า มันแบบว่า
เผ็ดเค็มใช่ไหมคะแล้วก็
อืมอืม
<laughs>
อร่อยมากอร่อยจริงๆขออนุญาตน้องคุณผู้ชมค่ะอืม อืม มันเผ็ดแบบฟินนะคะคุณผู้ชมโอ้โห หลังจากที่ได้ทำอาหารเหนือกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของหวานกันบ้างแล้วล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้แหวนจะพาคุณผู้ชมมาที่กาดดารา และเหตุผลที่แหวนต้องพาคุณผู้ชมมาที่นี่นั้น เพราะว่าที่กาดดารานั้นมีร้านขนมที่ขึ้นชื่อว่ามีมาการองที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย และนอกจากจะอร่อยที่สุดแล้ว ยังมีความพิเศษอื่นๆอีกด้วย จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ถึงแล้วคุณผู้ชมค่ะอยากจะบอกเลยนะคะว่ามาเชียงใหม่ทั้งทีเนี่ยจะไม่มาทานมักคารูนที่นี่ไม่ได้เลยทีเดียวเพราะว่าเป็นมักคารูนที่หลังจากที่แหวนได้ซาวเสียงมาทุกคนแล้วเช็คเรตติ้งในอินเทอร์เน็ตด้วยทุกคนยกให้เป็นมักคารูนที่อร่อยที่สุดอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยโดยที่สำคัญเนี่ยราคาก็ จะว่าถูกที่สุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าราคาดีสามารถกินได้หลายชิ้นนะคะโอ้โหตายแล้ว โทษทำไมแม่ครับอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ เชฟอุเทนใช่ไหมเอ่ยวันนี้ได้เจอตัวเชฟเองแบบปลื้มใจมากอยากจะบอกว่ามักกะรุนกับเชฟอร่อยมาก
ครับผม ภูมิใจเหมือนกันครับที่ได้เจอ
โอ้ยดีค่ะโอ้ยอะไรบ้างคะเนี่ย
<laughs> ที่เรา recommend มันมี The Top ที่นี่ Top Sale ที่นี่
ค่ะ
ครับ แล้วก็พวกที่เป็นตัวนี้ก็จะเป็นมัทฉะกับ red bean
อ๋อ
ครับ แล้วเป็นมะลิ รสชาติมะลิ
มัคคารูนกลิ่นมะลิมาแต่ละครั้งเนี่ยมัคคารูนเนี่ยรสชาติก็จะเปลี่ยนไปแต่ว่าไม่ซ้ำเดิม
ครับเราเพิ่มตัวใหม่ขึ้นเรื่อยๆครับ
บางอย่างนี่ก็เห็นบอกกันว่ามีแค่ที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย
ใช่ครับ
อืมอย่างเช่นอย่างตัวไหนบ้างเอ่ย
ครับ ตัวนี้เป็น black truffle ครับ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตโชว์สังเกตว่าเป็นมัคคารูนที่สีสวยจนแทบกินไม่ลง
ครับ ครับ
และมาการองที่โดดเด่นที่สุดของที่นี่ก็คือ White Truffle และ Black Truffle นั่นเองค่ะซึ่งทำมาจากราชาเห็ดอย่างเห็ดทรัฟเฟิลขาวและเห็ดทรัฟเฟิลดำซึ่งเป็นเห็ดที่มีราคาแพงที่สุดในโลกราคาเฉลี่ยต่อกิโลกรัมละประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทหรือสูงกว่านั้นแล้วแต่ระดับคุณภาพและแหล่งกำเนิดล่าสุดมีการทำลายสถิติราคาทรัฟเฟิลที่สูงที่สุดในโลกซึ่งเป็นทรัฟเฟิลขาวน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมที่ขายไปในราคาสูงถึง หกจุดหนึ่ง ล้านบาท โอ้โห ที่ราคาทรัฟเฟิลสูงถึงขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมก็เพราะว่าเป็นของป่าหายากมีรสจัดและมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจัดว่าเป็นสุดยอดของอาหารประเภทเครื่องปรุงจนได้รับฉายาว่าเป็นเพชรแห่งครัวเลยทีเดียวค่ะแหมพูดมาขนาดนี้คุณผู้ชมลองนึกดูแล้วกันนะคะว่ารสชาติจะอร่อยรสขนาดไหนแค่ได้กลิ่นก็ฟินแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม จะมีบางอย่างที่เห็นว่าแบบมีเป็นช่วงเป็น season ไปด้วยเช่นกัน
ใช่ครับเมื่อเดือนที่แล้วหรือเราก็เริ่มขาย Mango Passion Fruit กับ kaffir lime
กับอะไรนะคะ
kaffir lime ครับเป็นมะกรูดนะครับ
คาเฟ่ลำ
เป็นผิวมะกรูด
แต่แล้วเสียใจงั้นสงสัยต้องบินมาทุกเดือนเพื่อให้ได้แบบว่าลองทุกรสเก๋มากมะพร้าวมะกรูด
ครับผม ครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็น season ของทุเรียนด้วยครับ เราก็เลย create เป็นข้าวเหนียวทุเรียน
เรียกได้ว่ารวมของดีของไทยทุกๆอย่างในแต่ละฤดูกาลเอามาทำเป็นมัคคารูนได้แล้วอร่อยมากตีสลบยังไม่ได้ลองอันนี้เดี๋ยววันนี้ต้องลองนะคะแต่เสียดายพลาดมะพร้าวเสาวรสแล้วก็มะกรูด
ครับผม
แหมตายละไม่เหลือสักชิ้นสองชิ้นในครัวเลยเหรอคะเชฟคะ <laughs> อยากชิมมากเลยอันนี้ก็มาใหม่ด้วยเช่นกัน Black Truffle Hazelnut White Truffle อันนี้ไม่มีที่อื่นในประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวนะคะมาทั้งทีแหวนขออนุญาตชิมเอาอันไหนก่อนดี มาการองนั้นเป็นขนมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายร้อยปี โดยว่ากันว่าเป็นที่รู้จักครั้งแรกในสมัยพระเจ้าหลุยที่ สิบหก ซึ่งเป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สมัยนั้นจึงเกิดเหตุการณ์ข้าวยากหมากแพง เนื้อสัตว์โปรตีนจึงไม่มีให้รับประทานมากมายนัก เหล่าแม่ชีชาวอิตาเลียนที่อพยพมายังประเทศฝรั่งเศส จึงดำรงชีวิตอยู่ด้วยอัลมอนด์เพราะมีคุณค่าทางสารอาหารไม่แพ้เนื้อสัตว์ โดยนำมาประกอบเป็นอาหารหรือขนมหลายประเภท ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมาการอง ของหวานที่ชาวฝรั่งเศสชื่นชอบมาจนถึงปัจจุบันค่ะ โดยมาการองนั้นจัดเป็นขนมประเภทเมอแรง มีลักษณะพิเศษ คือผิวด้านบนและผิวด้านล่างที่เรียบ ขรุขระบริเวณขอบ มีความฉ่ำละลายง่ายในปาก และมีมากมายหลายรสชาติ แล้วแต่จะ create กันตามใจชอบเลยค่ะ เห็นว่าเร็วๆนี้เนี่ยทางที่นี่ก็จะมีการเพิ่มเติมเมนูนะคะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพแบบ
ใช่ครับเพิ่มเติม
Healthy Delight อะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ ปัจจุบันเราก็จะนำน้ำตาลมาใช้ใช่ป่ะครับน้ำตาลทรายแต่มันเป็นการฟอกขาวเสร็จแล้วเริ่มคิดว่าเออหญ้าหวานบ้านเราก็มี
ค่ะ อ๋อ หญ้าหวานโครงการหลวง
ใช่ครับ
อุ้ยดีจังเลย
ปัจจุบันนี้เขาผลิตเป็นน้ำตาลมาแล้ว เราก็สามารถที่จะมาใช้แทนได้อย่างนี้ครับ
อืม โอ้ใช้น้ำตาลที่ทำจากหญ้าหวานแทนนะคะ ก็เรียกได้ว่าได้อิ่มอร่อย รสชาติก็อร่อยมากๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยดีต่อสุขภาพด้วยนี้ต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับผม